โอเคสวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้เรามา เล่นเกมหมูตีบ้านนะครับผมเรียกเกมนี้ว่าหมูตีบ้านนะแม่งก็สนุกดีแหละเล่นดูเพลินๆแล้วกันเพราะว่าผมไม่รู้จะเล่นอะไรเพราะมันก็เป็นเกมหมุนแล้วก็ สร้างเมืองอะไรเงี้ยเรามาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมสำหรับอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองเนี้ยเนี่ยดูลูกโป่งดิโบ๊ะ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 ไม่แปลกหรอกที่สปินกูจะเยอะขนาดเนี้ยนะครับผม โอเค รู้สึกทำไมเมืองมันสั่นมีคนพยายามโจมตีหมู่บ้านกู ใครวะเนี่ย ได้เล่นดิครับมาตีผมก่อนได้เล่นดิครับอย่าผมได้ค้อนนะอย่าผมได้ค้อนนะได้ค้อนเลยอ่ะเอาดิ รออะไรอ่ะตีกลับเลยดิ ตีกลับเลยดิครับ มาตีผมก่อนเหรอ ไม่ใช่ดิกูไปตีเขาก่อนนี่หว่า อ้าวตีแมวไปดิ มีโล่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  ตีปุ๊บสวนกลับปั๊บเลยเอาดิ ซึ่งแบบนี้ผมยังไม่เคยมานะเพิ่งมาครั้งแรกนะรู้สึกว่าเป็น ไม่รู้ผมอยู่แมปที่เท่าไหร่อ่ะ นะครับผมอยู่แมปที่เท่าไหร่วะ ไหนว่าแผนที่ผมอยู่แมปที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอเคอยู่แมปที่8นะต่อไปเราไปแอฟริกาแล้วก็แอตแลนติกโอเค ก็เล่นเพลินๆไปครับผมสปินมี200กว่าก็หมุนไปได้100,000ก็หมุนต่อ นะมีตังก็รีบใช้ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนขโมยเอานะไอ้เหี้ยขโมยแม่งเหี้ยจัดไอ้สัส ขอค้อนอีกได้ปะอยากทุบว่ะ นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมดูกันไปเพลินๆดูแบบชิวๆไม่มีอะไรทำ ขอโล่โอเคมีโล่ละตอนนี้ ค่อยเอาพร้อมลบหน่อย จริงๆบางคนได้โล่ซ้ำก็อย่าเชื่อมันไม่ดีนะได้โล่ซ้ำมันก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะมัน ก็มาบวกสปินให้ใหม่อยู่ดีนะครับผมไม่ต้องแบบเสียดายว่าแบบได้โล่นี่ได้ค้อนแน่เลย โอ้โหเฮีย โอเค น่าจะอัพอะไรได้แล้วล่ะ เอ้ยลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งอย่าเพิ่งไป โอเคทันอยู่ เราน่าจะซื้อเป็นทางด้านของม้าก่อนแล้วกันนะ โอเคยังไม่มีม้าเลย เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราขาดไอเนี่ยรูปปั้นม้าแม่ง1,000,000รู้สึกยิ่งอัพยิ่งของเริ่มแพงนะ ของเริ่มแพงเรื่อยๆผมคิดว่าเมืองนี้เราน่าจะอยู่ยาวละเพราะว่าแม่งของแต่ละอย่างแม่งแพงชิบหายเลย แต่ละชิ้นนะ เมืองเก่าๆยังแบบ ไม่รู้ดิผมจำตอนความรู้สึกแรกที่มาเล่นไม่ได้แล้วอะความรู้สึกแรกมันแบบมันยังกระหลงป้องอยู่อะตอนนี้เราเก่งแล้วอะ เขียนแล้วได้ค้อนละ อันนี้บ้านไอโอ๊กนี่ว่ะผมไม่อยากไปตีมันเลยว่ะอันนี้เพื่อนผมนะและแม่งแบบเพิ่งเล่นด้วยไงผมรู้สึกไม่อยากจะไปตีมันเท่าไหร่ แคปไว้ก่อนแล้วกันแคปไว้ขู่มันก่อนนะ ดูดิเวล1อ่ะแล้วผมเวล200อ่ะแค่ผมไปตีมันมันใช่เรื่องเหรอวะ แม่งไม่ใช่ว่ะ ผมไปตีสักคนหนึ่งดีกว่า เอาเป็นว่าผมตีคนไหนดี <laughs> ตีเอเนตอ่ะอินทิราเนี่ยไม่ตีแล้วกัน มันเพิ่งทักเฟซมาด่านะ ไปตีใครที่เป็นเพื่อนเราแม่งทักเฟซมาด่าทันทีเลยแต่ไปตี <laughs> คนไม่รู้จักเขาก็ตีกลับ รู้สึกว่าผมอยากจะตี ตีใครดีวะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะตีใครดีแต่ผมอยากตีเป็นทางด้านของเพื่อนนะไม่อยากไปสุ่มนะสุ่มมันก็ไม่รู้ไปตีใครก็ไม่รู้อะ ตีเป็น คนนี้แล้วกันไม่รู้จักตีเลย โอ้ยเฮ้ยเมืองเขาจะพังแล้วอะสงสารอยู่นะแต่ว่าซ้ำแล้วกัน ป้างโอเค ได้500,000เลย ยิ่งเวลเยอะยิ่งทุบยิ่งแรงนะครับผม เนี่ยถ้าตรงนี้เต็มเราก็ได้3 ล้านอีกโอ้ แผนการกูนี่มันสุดยอดจริงๆ ตอนนี้มี800,000ว่ะเราให้ได้1 ล้านแล้วเราอัพม้าก่อนแล้วกัน ได้ปล้นดิปล้นโอเค ผมจะมาบอกสูตรวิธีการปล้นนะครับผมอย่างแรกคือเรากดตรงที่มันดูกลางๆก่อนนะ นี่ 91,000ไม่มีเหรียญก็ช่างมันไปไม่เป็นไร ลืมให้อาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะได้มาช่วยขุดซะหน่อย เขายังอยู่เมืองเก่าอยู่เลยเมืองเต่าไอ้เนี่ยผ่านมาแล้ว รู้สึกเฉยๆอ่ะ โอเคคนนี้แม่งมี2 ล้านกว่าว่ะ ไอคนนี้ว่ะที่ผมเพิ่งไปตี ถ้าได้ปล้นมานี่ก็โอเคเลย สร้างม้าได้ปะ โอเคได้มาแล้วครับ เมืองนี้แม่งแพงอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเมืองต่อไปแม่งจะแพงกว่านี้ไหม โอเค อย่างที่บอกสูตรวิธีการสปินก็คือแบบกดค้างอย่างเงี้ยนะแล้วค่อยปล่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคมันมีโอกาสได้เงินเยอะกว่านะ ผมรู้สึก เฮ้ยเขาใช้เหลือ300,000แล้วอ่ะโอ้โหรีบจัดอ่ะกลัวโดนขโมยเหรอจ๊ะ สปินกูแม่งใช้แบบไม่ต้องกลัวหมดเลยเนี่ยผมหมุนทีละหนึ่งแล้วกันนะไม่เดิมพันเยอะเท่าไหร่รู้สึกอยากเล่นเยอะๆยังไม่ได้แบบ หิวเงินอะไรขนาดนั้นรีบใช้หมดอะไรขนาดนั้น400,000แล้วว่ะ500,000ว่ะ ผมไม่ได้มาถึงเงินผมนะหมายถึงเงินไอ้คนข้างบนอ่ะ coins master ผมอยากขโมยมากเลยวะ ขอหน่อยได้ปะวะขอหมูหน่อยเหอะอยากขโมยวะ เห็นเงินแล้วหิวเลยวะ โอเค โอเค ผมแนะนำอย่าไปตีไอ้คนที่มันแบบเวลเยอะๆนะแม่งรู้สึกว่าแม่งไม่น่าตีนะเนี่ยอย่างเวลอย่างเงี้ยเยอะอยู่แต่ผมอยากตีเหมือนกันว่ะตีเลยกัน เนี่ยไอ้พวกนี้ผมว่าน่าจะเป็นบอทนะถ้าเราตีอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าใครแบบไม่อยากมีเรื่องกับใครนะก็ตีบอทก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะตีเพื่อนสนุกกว่าจริงตีบอทไม่สนุกเหมือนเราเล่นคนเดียวอ่ะไม่สนุกตีบอทอ่ะ ตีคนดีกว่า อ้าวมีคนตีกู ได้ดิได้เล่นดิ เดี๋ยวจัดให้หนู ตีผิดคนแล้วมาตีกูอ่ะ โอ้ได้5บวก1โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะกดลูกโป่ง เอาทำไมกดลูกโป่งไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยมันโมแต่โฆษณาอะไรก็ไม่รู้ อะไรตอนนี้เรามี3ล้าน4ล้านแล้วต้องมีเรื่อง มี4ล้านรีบใช้เลยจ้ามี4ล้านรีบใช้เลยจ้า มี4ล้านกูซื้อของแพงก่อน โอเคซื้อของแพงก่อนนะครับผม บ้านเดี๋ยวค่อยอัพทีหลังก็ได้ซื้ออันแพงๆก่อน โอเคซื้ออะไรมันแพงๆก่อน เรียบร้อยเหลือ200,000แล้วครับ รีบใช้เงินจัดนะกลัวโดนขโมย ผมว่าเดี๋ยวผมได้ทำศึกกับผู้หญิงคนนั้นแน่เลยมาตีผม ผมแค่ไปตีเขาทีเดียวเองรู้สึกจะแค้นจังเลยนะ เดี๋ยวเราได้มีเรื่องกันแน่ เอาโล่มาก่อน โอเคพร้อมรบ ขอค้อนหน่อยอย่าทุบคืนว่ะ ค้อนหน่อยได้ไหม ค้อนได้หรือเปล่าปล้นแล้วกันมามี1.6 ล้านพอดีรีบใช้นะไม่รีบใช้โดนปล้น อันนี้บอกปล้นตรงกลาง ปล้นตรงริม เอาแต่ไม่ติดว่ะปล้นนี้เลยกัน โอเค2จุดนี้ ว่าอยู่จุดไหนผมว่าอยู่หลังต้นไม้ นี่ไงหีบไม้ ได้การ์ดว่ะ แต่เรามีแล้วทุกอัน โอเคได้500,000โอเค แจ่มอยู่นะเมืองอะไรวะเมืองบาดากัสการ์ <laughs> โอเค ซื้ออะไรดี800,000ก็ซื้ออันที่แพงก่อน ผมจะอัพบ้านทีหลังแล้วกันนะบ้านแม่งถูกอะรู้สึกทำไมบ้านมันถูกก็ไม่รู้นะทั้งที่บ้านแม่งควรจะแพงสุด โอเค จะยังไม่ปิดคลิปจนกว่าผมจะได้ทุบผู้หญิงคนนั้นคืนที่ปตีผม โอเค ได้แล้ว แก้แค้นดิครับ อ้าว ทำไมเป็นคนนี้อ่ะทำไมคนนี้ผมถึงได้แก้แค้นคนนี้วะทั้งที่คนที่ตีเราเป็นอีกคนหนึ่ง ไม่เป็นไรมันให้แก้แค้นคนนี้ก็แก้แค้นคนนี้ เมืองนี้ก็ตีเมืองนี้กัน รู้สึกจะมีโล่อ่ะ ถือว่าโชคดีไปแล้วกัน ลาดน้ำมือมัจจุราชไปได้ โอเคเราสุ่มไป อย่าปล้นคนนี้ว่ะอภิชา อภิชยานะครับผม ได้ค้อนอีกแล้ว มา ผมเป็นคนที่สุ่มได้ค้อนบ่อยมากเลยแก้แค้นแม่งทุกคนเลย แก้แค้นคนนี้นี่ไง ตีก่อนนะโอ้โหบ้านยังหิมะอยู่เลย มีโล่ว่ะบ้านยังหิมะอยู่เลยมาตีเดี๋ยว เจอกันบ้านยังแบบเป็นกระหล่งป้องเป็นหิมะอยู่เลย โอเค มา หมุนต่อไป แล้วเหลือ188แล้วหมุนได้อีก188ครั้งอ่ะนะก็เล่นเพลินๆไปครับผมเล่นเพลินมากเลยนะ หมุนไปอย่างเงี้ยทั้งที่แบบมันเป็นเกมที่แบบดูไม่ต้องใช้สมองอะไรเล่นมากนะ ใช้แค่อัพบ้านอย่างเดียว โอเค โอเคซื้ออะไรได้ยัง ซื้อบ้านอย่างเดียวเอาซื้อนี่ได้แล้ว ทำไมเมื่อกี้ใครตีกูวะ รู้สึกเหมือนมีใครมากระแทกบ้านกู ข่าวสารหมู่บ้าน ไอคนนี้อีกแล้วตีกูอีกแล้ว เดี๋ยว จะได้มีศึกกัน ขอค้อนหน่อยดิ รู้สึกเขาต้องการกับผมแล้ว มา รู้สึกเขาต้องการมีกับผมแล้ว ต้องการใช่ไหมบ้านยังหิมะอยู่เลยทำไมไม่เจียมตัวตีรถแล้วกันรถแพงสุดเนี่ย อ้าวมีโล่โอเคมีโล่ก็โอเค มา รู้สึกเหมือนเขาต้องการอะผมมากเลยนะทั้งที่แบบเวลตัวเองเขาไม่ดูเวลตัวเองแล้วเวลตัวเองไม่ยังน้อยอยู่อะ เวลตัวเองยังแบบยังไม่เท่าไหร่เลยมาเจอผม น่าจะเวล30มั้งไม่รู้เหมือนกัน230อะเวลผมอะ ไม่ได้ขิงนะแต่แบบมันคนละเวลกันอะควรแบบรู้มั่งว่าแบบไม่ควรมาหาเรื่องคนอย่างเงี้ย มา โอเคเราสุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราหาอัพอะไรเรียบร้อยขอบใจมาก มันจะบวก10นะเท่าที่คิดไว้ พยายามโจมตีกูอีกแล้วมาดิ อยากไฟก็ได้มา ผมไม่กลัวหรอกเมืองหิมะ แต่ไม่รู้ว่าเมืองนี้มันซ่อมแพงไหมนะ นี่เหลือโล่แค่หนึ่งเอง ผมต้องตีเขาให้จมเลยเขาถึงจะได้หยุดกับผม อ้าว ตีกันเหรอเหมือนโดนลุมตีเลยว่ะ เฮ้ย ปั่นดีว่ะ แต่กูเตรียมเงินไว้ซ่อมบ้านแล้วไอ้สัตว์ มันจะโดนตีอีกรอบหนึ่งแน่ ก่อนโดนตีขออัพก่อนแล้วกันนะ ต้นไม้แล้วกัน ไม่ค่อยมีใครมาทุบต้นไม้หรอก น่าจะว่างอ่ะมาทุบต้นไม้อ่ะ ขอค้อนหน่อยอย่าเอาคืนละ ขอโล่ก่อนก็ได้เอามากันก่อน มา อุ้ยเมืองอะไรวะเนี่ยโอ้โหเป็นช้างไม่เอาใครจะไปสู้ล่ะ ไอคนชื่อคีพัทเนี่ยเขาตีเราถูกแล้วเพราะเราไปปล้นตังเขาแต่คนเนี่ยโอเวล49โอเค ห่างกับเราครึ่งหนึ่ง มามีโล่ก็มา มีโล่ก็มาดิ เราต้องเอาโล่บ้างแล้วไม่งั้นเราจะโดนเข้าเนื้อแล้วต้องหาโล่แล้ว หมุนหาโล่เร็ว ไม่เป็นไรตีต่อกูตีต่อกูไม่สนมาดิ ดีก่อนเองนะเปิดศึกเองนะเปิดศึกเองนะ49ใช่ไหม ไหนวะเวล49เมื่อกี้ หายไปไหนแล้ววะนี่ไงเจอแล้ว51แล้วเหรออัพเหรออัพบ้านนี้เหรอ ตีนี่แล้วกัน นี่เข้าแล้ว เป็นไงเล่นผิดคนแล้วอุ้ย ไอโดตีบ้านกูโอ้ย ได้เล่นดิ อะไรมีตังอยู่พอดีเอาหยุดสุ่มอัตโนมัติดิ ซ่อมไป อะไรคุณผมซ่อมเร็วทำไม โดนตีปุ๊บก็ซ่อมเลยอะทำไมอะ เอาปะล่ะ ไหมอะไหมอะมีตังอะไหมอะ โอเค เดี๋ยวผมน่าจะพอแล้วแต่ขอเอาโล่ก่อน นะ ดูกันไปยาวๆก่อนแล้วกันนะ ขอหาโล่ก่อน <coughs> ได้10สปินมาเป็น160นี่ไม่ได้โปรเลยเนี่ย สุ่มได้สปินบ่อยมาก สุ่มได้ energy อ่ะ โอ้ถ้าได้อีกนี่มันเลย ขอโล่หน่อยเหอะ แม่งเริ่มจะมาตีบ้านกูแล้ว ขอโล่หน่อย ขอโล่ป้องกันตัวหน่อย yes โอเค มีโล่ป้องกันตัวแล้ว เราสบายใจได้ละ หนึ่งที เรียกว่าเราโดนหนึ่งทีแล้วก็จะรู้ว่าเขาตีเรา <laughs> เยโดได้แล้ว เจาะลูกโป่งแบบเท่ๆไป อุ้ยลูกโป่งเยอะจังวะ อือหือ เจาะมันไปเลย ใครดูถึงตรงนี้เนี่ยผมขอบคุณมากเลยนะ แม่งว่างจัดมานั่งดูคนหมุนสปินเล่นนะ แต่มันก็สนุกดี อาจจะได้เทคนิคกับผมไปมากก็ไม่น้อย เอา ได้ครับ 60,000 จัดไป 150,000 ค้อนเถอะ ยังไม่ได้ ถือว่าแบบยังโอเคอยู่ มี 900,000 ซื้อบ้านนะ โอเค มา กูได้ค้อนกูตีแน่ ผมไม่อยากขโมยไอ้คนชื่ออีข้างบนเลยนะ แม่งเก่งมาก แม่งเป็นเพื่อนผมด้วย แม่งเก่ง ผมรู้เลยถ้าผมขโมยมันปุ๊บใช่ป่ะ แม่งมาตีบ้านผมทันทีแน่นอน แล้วถ้ามันตีผม ผมสู้มันไม่ได้แน่ แม่งเก่งเกินไป เราต้องรู้ศัตรูด้วยนะ ต้องรู้จักประเมินศัตรู โอเค ได้ค้อนมาแล้ว โอเค ขอแก้แค้นก่อน ไม่ เราต้องเอาคนเดิมก่อนครับผม เราอย่าเพิ่งเปลี่ยนโจทย์นะ เราอย่าเพิ่งเปลี่ยนโจทย์มั่วไป โจทย์เราคือคนนี้นะครับผม เราจะตีแต่คนนี้ก่อน ซ้ำที่เดิม ผมบอกแล้ว ผมซ้ำที่เดิม ผมไม่สน คุณเป็นใครผมไม่รู้ แต่การมาตีผมถึง2รอบอะผมให้ตีแค่รอบเดียว รอบเดียวผมอาจจะให้อภัย แต่ตีผม2รอบอะมันเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ เรื่องที่ต้องเอาคืน โอเค มี 170,000 ละ โอเค เดี๋ยวเราหมุนอีก6รอบแล้วน่าจะปิดคลิปแล้วก็จบละ มันรู้สึกว่ามันจะไร้สาระไปแล้วนะ โอเค อีก3รอบปิด มารอบสุดท้ายขอเป็น คูณ2เอื้อ เราเอาค้อนก่อนปิดคลิปดีกว่าไหมขอทุบบ้านก่อนปิดคลิป แจ่มเลย โอเคเราทุบบ้านสักหนึ่งหลังแล้วเราปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ผมทุบบ้านไอ้นี่แล้วกันใครก็ไม่รู้มาตีผมนะ ของไม่ถึงยังมาเสอะนะครับผมตีไปเต่า โอเคมีโล่นะครับผม ก็จบคลิปไปนะครับผมใครที่ดูก็ขอบคุณมากนะครับผม ที่ดูจบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ